ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะ วันนี้มาพบกับผม channel worapat promkasikorn นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DX Super Drill Astro Switch นะครับ ก็เป็นเหมือน Super Rocket เลยครับ ก็คือมีการพัฒนาเป็นแบบ Super ด้วยนะครับนะนี่ก็จะเขียนว่า S แล้วก็เลข 3 ก็คือสวิตช์หมายเลข 3 นั่นเองนะครับ ก็นี้ใส่ถ่านกระดุมนะครับ อันนี้เป็น ลำโพงอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของตรงเคยเห็นทุกคนเคยเห็นขาของโฟเซ่ไหมที่มันจะมีตรงนี้นะครับ คล้ายกันเลย นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเล็กๆเนี้ยนะครับ ก็คือปุ่มรีเซ็ตลูกเล่นนะครับ แต่ผม เวลาจะผมขอแบบเล่นแบบเปิดปิดสวิตช์ก็คือหมุนให้มันพูด ซูเปอร์รัวๆเลยนะครับ ให้เหมือน Super Rocket นะ แต่คราวนี้ผมมาเริ่มเล่นก่อนเลยนะ ชิงเล่นก่อนครับ เพื่อจะได้ไปตามลำดับเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็วิธีการเปิดสวิตช์ก็คือหมุนมาด้านนี้นะครับ เสียงที่1นะครับ เสียงที่2ผมขอหมุน5ทีเลยนะ นะครับ ก็ครบ5ทีแล้ว ถ้าใส่ไปมันจะพูดซูเปอร์นะครับ ก็มาลองกันเลย แต่ว่าสวิตช์ตัวนี้เนี่ยคือผมไม่แน่ใจนะครับ คือผมเหมือน คือเคยดูแหละครับ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ในภาคไหนนะครับ ก็อาจจะเป็นภาคจาก The Movie ก็ได้นะครับ คือผมไม่ชัวร์แล้วนะครับ เพราะว่า คือผมดูนานแล้วนะครับ ก็คือจำไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ใครรู้ผมก็ฝากคอมเมนต์ลงมาหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค มาดูกันที่ตัวนี้เลย เปิดไว้แล้วเนาะ โอเคนะครับ ขอถอยออกไปนะครับ เพราะว่าสวิตช์มันยาวนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพได้ไม่ครบ เดี๋ยวผมต้องปรับกล้องด้วย ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เหมือน Super Rocket เลยครับ ดึงออกก็มีเสียงนะครับ ก็เมื่อกี้ชิงเล่นซูเปอร์แล้วถ้าใส่คีย์ก็เป็น แบบไม่หมุนทวนแบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นซูเปอร์ธรรมดา มาเปิดสวิตช์ นะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้ก็เหมือนกับ Super Rocket นะครับ ก็คือมันจะมีเสียง จากสวิตช์ที่มันเวลาเปิดอะครับ ก็เป็นชื่อแล้วก็มีเสียง on นะครับ คือเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ มันจะมีเสียงแบบของ การเล่นเสียงของตัวสวิตช์ซูเปอร์ตัวนี้นะครับผม ก็หลักการเหมือนกับ Super Rocket เลยนะครับ ก็เวลาปิดสวิตช์ตรงนี้ก็มีเสียงออกจากสวิตช์ด้วยนะ นะครับ ดึงก็มีเสียงเมื่อกี้ให้ฟังไปแล้ว นะครับ ก็สำหรับลูกเล่นของตัวDX Super Rocket เอ้ย Super Drill Astro Switch ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับ